บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม เนาะเราก็มาเล่าเรื่องอิบลิสกันเนาะ ทีนี้เรื่องที่เกี่ยวพันกับตัวดำนี่แหละ ก็นี้เมื่อคืนเนี่ยเมื่อคืนว่านี้ เราก็เล่าเรื่องตัวดำ เนาะโดยภาษาที่บ้านเราเรียกว่าอบุลบาชัดตัวดำหมายถึงเป็นป้าของมนุษย์ทั้งหลาย แต่นั่นคือแบบอย่างที่เราควรเอาแบบก็คือเมื่อทำความผิดต่ออัลลอฮ์ ก็ต้องขอโทษต้องสำนึกผิดต้องเสียใจจากความผิดที่เคยทำคราวนี้อิบลิสกันนี่พออิบลิสแล้วพออัลลอฮ์สร้างตัวดำมาแล้วนะ อัลลอฮ์ก็ให้อิบลิสบรรดามาลาอิกาตเนาะไปคำนับตัวดำเพื่อทำความเคารพ มาลาอิกาตทั้งหมดเขาก็ไปคำนับโดยดี อิบลิสมันปฏิเสธกัน มันให้ผลว่ามันนั้นดีว่าตัวดำ เห็นไหมมันก็กลายเป็นคนที่ตะกับบดกันเป็นผู้ที่ตะกับบด ซึ่งนบีบอกว่าผู้ที่ตะกับบดนั้นจะไม่ได้เข้าสวรรค์นะ แม้ว่าความตะกับบดมันเท่ากับเม็ดประกาศก็ตามสมมติในใจนี้มีความรู้สึกตะกับบดรู้สึกแมนทาเม็ดประกาศนะคนนั้นไม่ได้เข้าสวรรค์นะ แต่ได้มาที่เราเล่งย้อนรับไปแล้ววันแล้วว่าที่อิหม่ามนะวะวีสอนเราว่า ถ้าเห็นคนที่อายุมากกว่าเราให้รู้ว่าคนนั้นให้เราเชื่อมันว่าคนนั้นคือคนที่ดีกว่าเรา เนื่องจากคนคนนั้นนั้น เกิดเขนบีกว่าเรา ถ้าเราเห็นเด็กคนที่อายุเด็กกว่าเราอ่อนกว่าเรา ก็ต้องรู้สึกว่าเด็กคนนั้นต้องดีกว่าเราเนื่องจากว่ามันเกิดมาอยู่บนโลกนี้ไม่นานที่บาปมันต้องน้อยกว่าเราเนี่ย จะไม่มีการตะกับบดเพราะได้มาว่าผู้ใดก็ตามมีตะกับบดแมนเท่าเม็ดผักกาดนะนำนักอิดเดียวกันไม่ได้เห็นไหมเนาะ คดีอิบลิสเพราะว่า ไม่คำนับอย่างไรเนาะก็อาขาดกัน อาขาดตัวดำมัน ถ้าถามว่าอิบลิส เนาะใจถึงไม่คำนับตัวดำถ้าย้อนไปไกลก่อนนะตัวดำทุกสร้างร่างเผือนะ สร้างอิบลิสอัลลอฮ์สร้างมาลาอิกาตอัลลอฮ์สร้างอิบลิสอันมาก่อนเลย เนาะถ้าตามประวัติที่ลาวมา ก่อนที่อัลลอฮ์จะสร้างตัวดำ อัลลอฮ์ได้ส่งโบยินนี่มาโยบนโลกนี้ก่อน โบยินนี่อย่ามาบาดาโบพี่นี่ มาโยก่อนกันนี้วันหนึ่งพี่ก็มีการรบกันกันรบราคาฟันกัน อย่ามาเนาะอัลลอฮ์ก็เลยส่งมาลาอิกาต บางคนลาวว่าให้อิบลิสเนี่ยเป็นแม่ทัพสมัยตอนเด็กอิบลิสเป็นคนดีนะ เป็นตัวคู่มาลาอิกาตแล้วก็เป็นผู้ที่เป็นแม่ทัพคุมบรรดามาลาอิกาตลงมาปราบโบยินนะ โบพี่โบยินแต่อยู่บนโลกนี้ อย่ามาเนาะ ตอนที่มานั้นเชื่อนั่นนะเดี๋ยวว่าเชื่อคนกว่าพี่คนจำเชื่อที่ว่า ก็คืออาซาซิลเชื่อตอนที่อิบลิสลงมาปราบมาลาอิกาลงมาปราบยินนะ ในสภาพที่แกเป็นแม่ทัพนะอย่ามาเนาะชื่ออาซาซิล อย่ามาเนาะแต่ลองได้เนาะเขาบอกว่าเชื่อนี่พี่ไม่อยู่ด้วยแล้วอย่ามาเนาะคราวนี้ พอลงมาปราบเสร็จเรียบร้อยผู้จินกระทุกปราบเลย กระทุกขับให้ไปโยตามเขาตามควรกันนี่เห็นไหมตามโกะต่างๆเราเล่นมาโกะในที่มีรังนกไม่มีรังนกไปเลยนะปิ้งไปนะ นั่นคือเป็นสิ่งที่มันมีที่มา กับอิบลิสพอว่าอัลลอฮ์พอไม่คำนำกับตัวดำอย่างว่าเนาะมันก็อาขาดกันนี่ อาขาดแล้วได้แลกกับอัลลอฮ์เลยว่าโอ้อัลลอฮ์ก็เตือนจงคอยแล อิบลิสบอกละอุวียันนะฮุมอัจมาอีนก็สาบานต่อตนอัลลอฮ์ผมจะทำให้ลูกหลานตัวดำทั้งหมดลุกให้หมด เนาะอิลลายกเว้นอันนี้คือไม่ได้ว่าไม่ทุกโลกก็คืออิบาดะกัลมุคลาซีน บรรดาบ่าวของเตือนที่เขาให้บริสุทธิ์ อย่ามาให้รอดพ้นจากการทุกโลกทุกหล่อลวง สุดท้ายไหมตัวดำกับไปอยู่ในสวรรค์กันนี่กับตัวฮาวา อิบลิสกับคอยเที่ยวไปเที่ยวมาบาดาวา ไปท่าเนี้ยไปเที่ยวบอกเอ้ยมึงโรมาละอาดัมฮาวา ตอนมาตอนนี้ที่อัลลอฮ์ไม่ให้สุกินนี้ที่เว้นไว้ตอนที่อัลลอฮ์บอกเอาละ สุขาไปในสวรรค์นี้ฟะกุลามินฮุมารกดันไฮสุชิตุมาสุกินได้เลยตามสบายตามที่สุต้องการยกเว้นตอนนี้ตอนเดียวนะ คดีอิบลิสก็บอกว่า มึงสู้สองคนโรมาที่อัลลอฮ์ห้ามไม่ให้สุกินตอนมาตอนนี้เพราะอะไร เหตุผลข้อที่หนึ่งคือถ้าสุกินสู้จะได้เป็นมาลาอิกาตตอนนี้สู้เป็นคนนี่เนี่ย แกอิบลิสว่าแกเป็นอิบลิสใช่ไหมล่ะมาลาอิกาตคือเป็นมาลาอิกาตนี่เป็นผู้ที่ได้อยู่ในสวรรค์ตลอดไปแต่ว่ามึงเป็นคนยังไม่แน่เที่ยง คดีต้นไม้ตอนนี้ถ้ามึงกินที่อัลลอฮ์ไม่ให้มึงกินเพราะอะไรเพราะอัลลอฮ์ไม่ต้องการให้มึงเป็นมาลาอิกาตถ้ามึงกินผลไม้นี้มึงจะได้เป็นมาลาอิกาตไม่นั้นก็มึงจะได้อยู่ในนี้ตลอดไปถ้าได้กินอันนี้แต่ถ้าไม่ได้กินอนาคตทุกสองคนไม่แบบนี้ สองคนนี้ก็ลงเสือกันนี่ ตัวดำกับตัวฮาวาก็กินกันนี่พอกินกันไปปั๊บก็จุดที่เป็นจุดใส่เสื้อผ้านี่ก็ให้หมดเลยก็เลยกลายเป็นแกเปลือยกันนี่แล้วก็เราว่าตอฟิโกยักซิฟานีอะลัยฮิมามิวะรกิลญันนะพอแกเปลือยมาอิบลิสอาจจะตัวดำกับตัวฮาวาก็เลยเด็กใบมาในสวรรค์นั้นมาทำเป็นผ้าหนุ่งกัน นั่นแหละเป็นเทมาของการขับหลายตัวดำกับตัวฮาวาลงมา แต่นี่ตรงนั้นก็ไม่นักอะไรนะไอ้เทน่ากวนนั่นแหละที่อิบลิสบอกว่าละอุกวียันนะฮุมอัจมาอินอาฆาตว่าเลยว่ากูจะทำให้ลงให้หมดให้ลูกหลานตัวดำ ให้หมด ยกเว้นอิลลาอิบาดะกัลมุคลาซีน ตอนที่ท้าทายกันนะอัลลอฮ์บอกว่าวัสตัฟซิสมานิสตะตอตะมินฮุมบิซาติกะ อัลลอฮ์บอกอิบลิสมึงเนาะจงไป ยั่วยวนด้วยคำพูดของมึงด้วยเสียงเรียกของมึงกับโบเนี้ยกับลูกหลานตัวดำนี้ วะจะลิบะฮุมและมึงจงไปชักชวนพวกเขามา บิคอยลิกาวารอจิลิกโดยทหารมาของมึงโดยทหารเดินตีนของมึงอัลลอฮ์ให้โอกาสนะ ในการที่มันมาล่อลวงพวกเรากันนี่ เห็นไหมเนาะ ถ้ามาเราโซมันได้ไหมกันนี่ ถ้าเราไม่รู้วิธีการปกป้องเราโซมาได้ไหม เรามาว่าขนาดตัวดำยังไม่ทานนะตัวดำยังถูกหลอกแล้วก็มันจะมีคำบอกเหลานะ มีคนวาลีคนหนึ่งอันนี้เขาเหลานะมีคนวาลีคนหนึ่งปฏิบัติตนจนกระทั่งมันใจเลยว่าอีมันมากเลย วันนึงก็ขอดุอาจากอัลลอฮ์โอ้อัลลอฮ์ผมขอพบอิบลิสสักที นะครับนะว่า มันนัดได้แรงเห็นตัวดำกับตัวฮาวาเห็นก็ไม่ทานนี่อย่างไรแต่ว่าตัวของคนวาลีคนนี้มั่นใจ ว่าตัวเองสามารถที่จะ ต้านทานได้เนี่ยประมาณนั้นนะ อัลลอฮ์ก็อนุมัติกันให้ คนวาลีคนนี้ได้พบกับอิบลิส พบที่เดียวกับกาเฟเลยแกบน เพราะเก่งมากมีวิธีการในการหล่อลวงและก็อัลลอฮ์ให้ล่ะ นั่นคือเป็นสิ่งถ้าคิดในทางฮะกีกะนั่นคือบาลาที่อัลลอฮ์ต้องการทดสอบทดลองเรา ให้ง่ายเหมือนเราเรียนเห็นไหมเราเรียนป.1 ป.2เห็นไหม เขาถามว่าน้ำขึ้นวันนึงมีกี่หนกก2กก3นี่มันลอกเราวันนี้เลยแต่ว่าเนาะแล้วทุกสิ่งที่มัน ทำให้เราเชื่อมันอย่างว่าเนาะทุกสิ่งคือความสุขกันอัลลอฮ์ใช้คำว่าวะซัยยะนะละฮุมุชชัยฏอนุอะมาละฮุมชัยฏอนทำให้การกระทำของพวกเขารู้สึกว่าสวยงามดีงามวะยะฮซะบูนอันนะฮุมยุฮซินูนะซุนอะคนที่ทำชั่วทำผิดนั้นเข้าใจว่าสิ่งที่ตัวเองทำเป็นของที่ดีแหละ และว่าสวยงามมันนั่นแหละใครที่เขากล่าวว่าพออิบลิสมาเลกาตัวดำจากอิบลิส ตัวดำตัวว่าถูกหยิกลงมาอิบลิสกันนะถูกหยิกลงมาบนโลกนี้ เขาว่านบีลาว่าบัลลังก์ของอิบลิสโยนอยู่ในเขาเรียกอยู่บนทะเลอยู่ในทะเลมันไม่ได้อยู่พื้นแล้ววัลลอฮุอาลัมแต่อยู่บนทะเลอิบลิสมีลูกน้องก็คือโบเชตันทั้งหลาย แต่ละวันจะมีการประชุมก็จะเปิดสภาประชุมกัน อิบลิสเป็นประธานแล้วก็มีลูกน้องทั้งหลายไปเสนอผลงาน นี่แต่เราต้องกลัวไปเสนอผลงานเช่นเด็กเดียวนี้เราไม่ยังตาเราไว้ เราไม่ยัง อิชาเดียวนี้ อิบลิสนบีใช้คำว่าอิบลิสจะมาคอยขโมยผลบุญของเรามาต้องการดักแนวทางหาวิธีการที่จะดึงใจเราให้รู้จักอัลลอฮ์ คราวนี้พอคนคนหนึ่งทำคนหนึ่งได้สำเร็จใช่ไหมเนาะพอถึงเปิดประชุมปั๊บก็มีการเสนอผลงานวันนี้ตัวกูหยุดเซ็ตกูแล้ว พออัลลอฮุอักบัรพอตักบีรเท่านั้นแหละกินนู่นแหละกินข้าวยำอยู่กินข้าวยำอยู่ที่บ้านด้วยเลย เห็นไหม เนาะมาสู้ไปดูแล้วมาสู้อาจจะขวัดรุตีอยู่ก็ไม่แน่แต่ว่าเนาะทำอะไรว่าทำบะโทษหวาไปแต่ว่าเนาะ แต่นั่นคือการเสนอผลงานอิบลิสกันนี่ ทั้งหมดนี้ จนกระทั่งนบีก็เลยบอกเราว่าอัชชัยฏอนุยัจรี มิมบานีอาดัมมัจรอนะมิบดีอาดัมก็คือชัยฏอนนั้น มันสามารถฆ่าไปได้ในเส้นเลือดของเรานี้เลือดเราชีดถึงไหนมันฆ่าได้ถึงนั้นนี่มันจะรู้เลยว่าในตัวเรามีโรคอะไร ความคิดคำหนึ่งเรื่องอะไรติดอยู่ในมายังกันอย่างไรเนาะพอเราเริ่มมายังปั๊บทันทีเลยมันจะเอาสิ่งนั้นเนี่ยมาสะกิดเรากันนี่นึกเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้แล้วเราเล่นมาเวลาเรานึกเรื่องอัลลอฮ์มันจะสะดุดนะเมื่อก ถ้าเป็นนึกแล้วก็ไม่ดีนี่ติดพอนึกว่าลุดนึกว่าลุดแต่ว่าถ้านึกเราจะอัลลอฮ์ลองอะไรมาเจียมายังเราอะไรอัลลอฮ์สักทีวันนี้มายังสักทีมายังนี้กูยังกับอัลลอฮ์ทีแล้วแน่นอนเลยไม่นึกได้หมดเลย นึกได้เป็นเรื่องแต่จะถ้าว่าทำบ่อปลาอย่างมาขุดบ่ออยากทราบปลาใส่ปลาอยู่กับทางให้กินเนี่ยอยู่กับทางค่ายลูกขี้บาทได้กับไปขี้บาทคิดเอาวัดในมายังไง นี่คือวิธีการที่มันลอกเรามันปนเราจากการมายั่งของเรากันนี่ กดีก็คือที่ก็ได้กันนบีได้สอนวิธีการ ป้องกัน นั่นเนาะนบีว่าพูดได้กล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละละฮุลมุลกุวะละฮุลฮัมดุวะฮุวะอะลากุลลิชัยอินกอดีรวันละ100 ครั้ง จำได้เนาะอันนี้ไม่อยากนะไม่มียุแต่ไม่มียุยีวะยุมิตนะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละละฮุลมุลกุวะละฮุลฮัมดุวะฮุวะอะลากุลลิชัยอินกอดีรวันละ100 ครั้งกลางวัน100หนึ่งก็คือจะได้รับการคุ้มครองจากชัยฏอนตั้งแต่เช้าจนค่ำถ้าการคืน100หนึ่งก็ได้รับการคุ้มครองจากหัวค่ำจนถึงหัวเช้า อย่างว่าเนาะนั่นคือได้รับการคุ้มครองจากชัยฏอนสองพ้นบุญได้จากกับปล่อยทาส10 คนอันที่สามได้รอยความดีอันที่สี่ ลบความชั่ว100ได้ความดี100ลบความชั่ว100ตัดเนาะ อันที่นี้ก็นึงกันนะปล่อยทาส10 คนพ้นบุญนั้น ใครว่ากลางวัน100หนึ่งป้องกันชัยฏอนทั้งวัน แล้วก็ ปล่อยได้แต่กับบุญแต่กับปล่อยถาดนั้น10 คน ได้ความดีรอยความดีลบความชั่วรอยความชั่ว อย่างว่าเนาะแล้วก็คนคนนี้นั้นจะไม่มีใครดีกว่าคนนี้เลยในวันนั้นนะยกเว้นคนที่หวามากกว่ากันนี่ อันนี้ว่าคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละละฮุลมุลกุวะละฮุลฮัมดุวะฮุวะอะลากุลลิชัยอินกอดีร วันละร้อยอย่างว่าเนาะ แต่พอสมควรซึ่งก็คืนนี้เป็นคืนที่6แต่ว่านบีบอกว่าผู้ใดมายังตะเราะเวห์ ในคืนที่6นี้ ได้แต่กับพ้นบุญผู้ที่ไปตอวัฟที่บัยตุลมะมูร บัยตุลมะมูรคือบัยตุลลอฮ์ของมาลาอิกาต คราวนี้พ้นบุญจากกับผู้ที่ได้ตอวัฟรอบบัยตุลมะมูร ก้อนหินก้อนดินทั้งหมดจะขออภัยกับคนคนนี้คืนนี้นะใครได้คืนนี้เนาะ มีคนถามมาเลยเห็นใจตัวคู่ไม่บอกตัวคืนผมจำไม่หมดมันมากแต่ละคืนนี้มันยังเหมือนกันนี่ อย่างมาการเอาปันนี้เนาะคืนละก็คืนละอันพอคืนนี้คืนที่6กันนะ อันที่หนึ่งคือพ้นบุญได้ต่อกับผู้ที่ไปต่อได้ผู้ที่ตอวัฟที่บัยตุลมะมูรแล้วก็ก้อนหินก้อนดินทั้งหมดนี่จะขออภัยกับผู้นั้น แล้วกันมาที่เราพยายามย้ำว่านี่คือสิ่งที่ทุกคู่เราทำมา อย่างว่าเนาะแล้วก็ทำจริงๆทำมาแบบเน้นๆแต่ว่าก็ว่าพยายามกำจัดบาปข้ออภัยปกป้องจากเชตันเมื่อนี้ต้องทำเราจะมันจะมีข้อปีกย่อยมากมายเช่นนบีว่าอยากกินอาหารมือซ้าย ใช่ไหมเพราะว่าเชตันนั้นกินอาหารมือซ้ายนบีว่าผู้ใดกินโดยไม่ว่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมเชตันจะได้กินด้วย เชตันที่อยู่ประจำตัวของคนที่ไม่เคร่งครัดอ้วนพี่มีความสุข เพราะว่าเมื่อเรารับบาตรนี้ตอนเดียวนี้ถ้าเรารับบานปิดตูไม่ว่าบิสมิลลาห์มันก็ได้มีที่นอน เห็นไหมคนชายคนหนึ่งไปนอนโดยเมีย อันนมีเพศสัมพันธ์กันโดยไม่มีดุอาเชตันก็ได้นอนโดยเมียด้วยเกิดลูกมาเป็นลูกผสมกันนี่ อย่างว่าเนาะ เป็นลูกครึ่งกันนี่ ครึ่งคนครึ่งเชตันกันนี่นบีก็เลยบอกว่าคนคนหนึ่งเมื่อไปนอนโดยเมียให้ว่าดุอาอัลลอฮุมมะญันนิบนัชชัยฏอน วะญันนิบิชชัยฏอนอะลามารซักตะนะนบีผู้ใดก็ตามมีเพศสัมพันธ์กันคนชายได้ว่าดุอานี้ ถ้าในการมีเพศสัมพันธ์ครั้งนั้นได้ลูก หนึ่งชัยฏอนไม่สามารถทำอันตรายเด็กคนนี้ได้และก็ชัยฏอนไม่สามารถที่จะบังคับ ชี้นำเด็กคนนี้ได้ แต่ความนั้นไอ้เรื่องเขาจะทำมักมาให้เรื่องเราวัลลอฮุอาลัม